<laughs>
ใครอยากเล่นป่า
งั้นผมเล่นโลมแล้วกันจะได้แบบไม่หงุดหงิด ปกติปู่เขาเล่นโลมอ่ะ
ถ้าพี่เดินเข้าไป
ได้หมดได้หมดได้หมดเอาเลย
น้องจะกดออกจากเกม
อืมขอโทษครับ
ออกเชียร์
ผีฟาร์มได้ไหมอ่ะ
เอาละใครป่า
ผีฟาร์มไหมล่ะ กูฟาร์มให้ก็ได้
ทำไมเราจะให้อ้อยหัดเล่นไปป่าเหรอแล้วป่าไม่เป็นอ่ะ
เอ๊ะแล้วอีกตัวแบรนด์อะไรอ่ะ
ก็เล่น
แต่เลยเลือกเอา
อ๋อให้เลือกเป็น
ใช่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 
แต่
เอาตัวไหน
ตัวอะไรที่น่ารำคาญเอาไปเลย คิดว่าตัวเองอะสู้ไม่ได้เอาตัวนั้นไป
เอ้ยแบนอี
เราจะเล่นตัวง่ายๆดีกว่า
โอ้โหว่าแล้ว
เว้ย แต่ตัว
แบนอีอย่างนี้สจวตก็มา
แล้วแล้วป่าเราเล่นเล่นเล่นป่าวีไม่เป็นเลย
เอ๊ะ ตกลงโมชิป่าเหรอ
พี่อะป่า
อ้าวงั้นพี่ไบร์ทไปเหมือนเดิมได้ปะ
เพราะว่าป่า แต่ป่าตีไม่เข้า
เอาไปก่อนเอาก่อนละกันเอาก่อนกัน
นะ
เอาเซเนียลก็ได้
เออ รู้ไหมว่าถ้าคุณลงผิดคือคุณตายคู่ได้นะ อย่าง
ตัวเลน
นี่แต่ตัวไหนเยอะแยะเลย
ก็เหลือเทล
เยี่ยเวฟสองเวฟเวฟสองอันเลยคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเสื้อกับวิเรือ
เยี่ยเวฟคืออะไร อ่าตัวที่ห้ารอดูอยู่ว่าจะเป็นเซฟิล่าโดเรียหรือจะเป็น
อ้าวตัวเรียเข้าเหรอ
โดเรียเข้าปีหน้า
อืม
ไม่มา
ซึ่ง มันมันมีเวฟคนที่ห้าปีนี้
คุณวีรศักดิ์บอกว่าผมเม็ดเขียวแค่สิบสี่ตัวไม่เยอะมาก ว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวถัดไปก็ยังไม่รู้เลย
อ่ายอน
อืม
ทั้งสองมึงจะเอาเยอะจังเลยไอ้ไดเมนชั่น
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยอนหรือเคนเพราะว่าหน้าตาแม่งคล้ายๆกันเลย
แต่กระโดดไม่ออกนะคือมันมาเป็นเงา
ก็น่าจะยอน น่าจะยอนเพราะว่าไอ้มันมันมี มันมี spoil ตอนตอนโปรโมท skin ไอ้นี้ได้ mention อยู่
ไม่เดี๋ยวผมปิดไมค์ก่อน
หรอทำไม่เห็น
อ่า ถ้าสังเกตดีๆ
อุ้ย
ตอนคนเม้นน่าจะเป็นยอนคนเดียวเลย
ยอนอยู่คนเดียวเลยเหรอ
ยังไงดี มันจะมี dimension คนอื่น มันจะมี dimension คนอื่นก็คือมีพวกนาคอสเวอูฮิวด้วย แต่ มันก็จะมียอนโผล่ขึ้นมา เป็นยอน skin default ด้วย
เอ๊ะ
มันก็เลยแบบมีคนคิดว่าน่าจะเป็น spoil หรือเปล่า ที่ไม่ค่อยอยากเล่นในตัวปิงเลย
คือ dimension ทำไมต้องเป็น
จะสู้ยังไง
carry อะ carry มีเยอะนะ
ยิงอีกแล้ว ได้ยิงไปเฮีย ของไม่เจอ ต้องยุ่งกับกู
สี่คนเลยเหรอ
เยอะมาก
โอ้เขาพร้อมใจมาหมดเลยอะ
เอาตัวคืนให้
ขอโทษคุณอากิผมไม่น่าเอ้ยคุณไนท์ผมไม่น่า ลากไปเลย เฮ้ยผมลืมชาร์จแบต iPad ใส่ชาร์จไปไหนอะเอาอยู่นี่
ถ้าเกิดได้เล่นยีนมันน่าจะเก็บกว่านี้เยอะ
เอ้าทำไมชาร์จแบตแล้วมันกระตุกอะ
ไอ้เชี่ยไอ้นี่มันทับจิโร่
คืนมันเลยผมคืนมัน
เล่นไม่ได้
อืม ร้านคู่เฉย
เอาเรา ไปก่อนไปก่อน ไปให้เข้าไปเนาะ
ติด slow อะ
จับ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ออกของใหม่แบบมีฮิวดีไหมออกล้างออกของใหม่เดียวก่อนเดี๋ยว carry กลับบ้านก่อน
หยอก ไป
เอาไป
ไปรับ
ถอยมา
แม่
คาโต้คุ้ง
ผมถอยไม่ได้อ่ะเฮ้ยเอาเอาเลือดเลือดเลือดโอ้โห
คนนี้เดินกลับเลยเหรอไม่ว้าป่ะ
โอ้โห หมาแก่มันอยู่อย่างนั้นก็ น่ากลัวอยู่นะ รูปเราตายได้
ทำไมเขามาพร้อมกันหมดเลย
ตัวเรามันมีเดียวต้องมีทาง
เสียดายจัง อีลินโดนแบนอย่างนี้เกือบสจวตแบบอร่อยเลย
แต่เรา เราพอมีทางแก้อยู่ซึ่งเป็นป่าแต่ดูป่าเราก็โอ้ยมึงมากูเลยไหมเปียก เอาไม่โดน
ครึ่งหลอด
ปุ๊บจังเลยปุ๊บจังเลยปุ๊บจังเลยปุ๊บนะ ระวังระวังระวัง นั่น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 
ตรงนี้
หมูชี้หยุดเล่นมุกก่อนผมขำไม่หยุดแล้ว
โอ้ย
โอ้โหเยอะชิบหายโอ้โหเชี่ย
วิ่ง
ได้ไหมได้เร็วมาไหม <laughs> มากันขนาดนั้น
สบายใจ
อันนี้ไม่
คนเบียดป่านะครับ
อันนี้แล้วกัน
ปู่ว่าปู่ไปกินข้าวอร่อยแน่เลยมื้อเนี้ย
เออ
ไม่เป็นไรชิวๆไม่ได้ไม่ได้ซีเรียส
เฮ้ยมึงเก่งจังหวะ
เฮ้ยอย่ายุ่ง อย่ายุ่งกับแคลรี่
หนีกัดทีไม่เข้าเลยนะ หนีกูแรงนะค่ะ ใจเย็น
ไม่กล้าเข้าเลย โอ๊ยถอยมาก่อน
โอ้โห
ขาขาถอยขาถอย
มัน
สี่สี่
มีไหมเนี่ย
สี่คน
ยามห่างกันอยู่
ไอ้นี่มันอยู่ในพุ่มสักพุ่มหนึ่งอะ โอเค
หนักหนักดักหรืออื่นแต่ เอาซิลิก้ามาได้ขนาด
โดนโดนยาคาป้อม
รอดอยู่เนาะ
โอ้ไม่ เยอะ เยอะตรงนี้เยอะ
คือเราจะตีจะจวดยังไงให้ตายในเมื่อทีมเรามันมีแค่เวทอยู่สองตัวซึ่งสองตัวนี้ damage แทบไม่มี
ไม่รู้ว่า มันจะเอายังไง ขอโดดใส่หน่อย
บนนะครับ
ไปพร้อมๆกันก็ได้มั้ง
มันแตกโอ้
มันมันโอ้ยโอ้ยอะไรเต็มเลยในไอ้เหี้ย แม่งเก่งเลย
จวดแรง จะโดนอีก นี่เรื่อง
ไม่ไหวก็ถอยเด้อ รอดไหมนะ
ไม่โดนจบเลย
โอ้โหจะดูโคตรเก่งโคตรเก่ง
ได้ไหม
เธอรู้ใช่ไหมว่านั่นป้อมเขา
เอาป้อมบนป้อม
เอาลืมลืมป้อมล่างเลยอะ
ไม่เป็นไรเอาป้อมบนเล่นเลยเอาป้อม
ป้อมเลยเหรอพี่
ป่าเราก็
แลกกัน
ตอนนี้สองร้อยแล้วค่ะ
ชิบหายไอ้
ลอยสู่สวรรค์นะ
ไม่ต้องลอย โอ้ my
โอ้
god
ของ
มีลงอยู่ โอ้โหโอเคตายอะ มีฮิวอยู่
แม่เลย
ฟังนะครับทุกคน
ไม่น่าเชื่อว่าปิงน่ะรอด ลื่นและตาย อืมเมื่อกี้ปิง
เปิดน้ำตีกันไว้ก่อนนะ
เอ๊
โอ้นี่เลีย
น่าน่าน่าไม่ถูกกูอีกแล้วไม่ถูกกูอีกแล้ว เก่งจังเลยเนี่ยเป็นโรคจิตเลย
โอ้โห
กันสถานะเนี่ย
ไม่ตีไม่เข้า
เดี๋ยวตอดตอนมันตอดหีมันตอดหีมัน
ไอ้
มานาหมด
ตาย
นี่แน่
โอ้ไม่ต้องกลับ
ยิงยิงยิง
ขอบคุณมากครับ
ให้ตีป้อมสุดนะให้ตีสุดเลย
ถอยถอยถอย
พี่ตีป้อมให้หน่อยคุณพี่ตีไกลอะ
ได้ตีได้เราเคยตีเพียวอยู่ จะว่าไปเราเคยเห็น TikTok ถูกไหม
ยังไงไอ้ติ๊กไอ้ปู่มี TikTok อะ
เหมือนเหมือนจะมีเห็น เห็นถ่ายคลิปตอนตีเรียกอะไรเทนนิสเหรอ
อ๋อ ถ้าแบบมันโล่งยังไงดูไม่ดีเลย
น่าจะใช่
แบบมันโล่งนะอันตรายนี่ไง
ไม่โคตรแรงแบบ
โอเค
สวยมากครับโตคุง
แบบมันโล่งอย่างนี้คือมันลงมาชัวร์
ตอนเติมหัวไม่ต้อง
แป๊บนึงนะกำลังไป
อ่า
แค่ป้อมแล้วตอนนี้
โอ้ใช่อีอลินมันก็พอเคลียร์ทางได้อยู่ ไม่นะ
ของใหม่เหรอ ไม่ต้องแล้ว สจวตต้องจิต
ไม่มัน
เองเพราะ
เป็นบั๊กหรือว่านึกว่าเราเปิดอันติวะ
เกาะสะท้อน
เราจะทนได้
โอ้โหโอ้โห ไม่เห็นหยาบนะระวังนะ
ยานอยู่บน ยานไหน ยานน่าจะเอาแดงอ่ะ มันเห็นแบบ
ไม่เห็นลิปเตอร์นี่คือพุ่มนี่คือระวังเลย
ๆโอ้ย อยากจะระวังแต่นี่ คือถ้าถ้าใช้เป็นเน็ตห้าจี
นี่เอ็ฮะ
มันมันจะลื่นไหล เรียกเรียกว่าเดินแล้วไหล
โอ้ยนะ
ถ้าใช้สองสองจุดสี่มันจะคือ
อันนี้ไม่ปีคือปกติเลย
หายไปแล้ว
อุ๊ย
ไหล
ไม่ทัน
ช่วยยังไงวะนะ
ถอยถอยนะถอยถอย
โอ้โห
เป็นกำลังใจให้
รับทราบ
ตายโดนถูกตายแน่เลย
ไม่จบมันแปลกมันแปลกนะ
แตกแล้วแตกไปแล้ว
เล่นไงวะเนี่ย
สจวตคือจ้องจะมาแปะอย่างเดียว
ลุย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 
แล้ว แล้วแปะถูกคนด้วยนะ
คิดโตคุ้ง ไม่นะ
มาทำอะไรตรงนี้ฉันก็แค่จะมาช่วย
บอกแล้วว่า บอกแล้วว่า
มันฟิกแล้วคนหนึ่ง
ลงผิดแล้วตายตายหมด
โอ๊ยไม่น่ากดแข็งเลยกู เดี๋ยว
ตาย บอกแล้วว่าลงลงผิดแบบตายหมด
เดี๋ยวอะไรบอกของเวทฮะ ปกติ
ออก ปกติก็ได้นะออกออกดาบไฟฟ้าก็ได้ มันมันออกดาบสายฟ้าตี เป็นตัวยังไงมันก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องออก ดาบบิน
ออกตามแสง
ใช่ถามมาเล่นระหว่างเล่นทีมแบบเล่นแบบนี้
ไอ้ขี้ขี้ดีสุดแล้วขี้แรงสุด
พันเดียวหา
ถ้าเกิดอะไรมันเบิร์ดก็จดใจเลย
เดี๋ยวเข้า
ไปเรียพุ่มไม่เห็นนะลิเตอร์อยู่ไหนสักพุ่มหนึ่งอะ
ลิกเตอร์ไซด์บนครับ ลงมากลางแล้ว เอออ๋อไม่อันนั้นเออใครวะเดี๋ยวม้าเหรอ เฮ้ยโดดไปเลยเหรอ
มันมันจ้องจะเป็นคันอยู่เลยถอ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 ย
ถอยก่อนถอยก่อน
ไอ้เซนจูนอะมันจะแปะอยู่คนเดียวนี่แหละ มันไม่ใช่ใครหรอก แครี่ ไอ้ลิเตอร์ก็เหมือนกัน โอ้โหโล่แตก
ตาย ตายไป
หมด
เอ้
สวยงาม
ย
ไปดันเลน
ได้ชนตัวแน่เลย อยากฝากด้านล่างมาแล้วเราจะกินตรงกลาง
เห็นไหมนี่ดันเลยดันเลย เห็นไหมนี่
ท่านขอพันผู้เจริญทั้งหลายค่ะรู้ไหมว่าด้านล่างมันอันตรายแค่ไหน
กลางจับตัว
ครับโอ้
เลือกก่อน
จ๋าตีป้อมให้หน่อย
โซยโซยโซยผมรู้ว่าเน็ตจะทำ
ตีป้อมสดให้หน่อยมาตีป้อมบนสดให้หน่อย ตีสดได้ไหม
ได้ได้ได้ตีได้
แป๊บนึง
ตีสด
ตั้งเดี๋ยวจะต้องนั่งก่อนกลัวเว้ย
ด้านล่าง
ถอย
ถอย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 
แค่นี้จ๋าอยู่ในตรงนั้น
ปิงเหี้ย
เฮ้ยอันเลนนะ
ดึงถอยมา
ถอย
เปลี่ยนเน็ตเลย
เย้คนหนึ่งโอ้ยตายฮะ
ไป
ป้อมกลางเร็วเร็วเร็ววิ่งเลย
จบเลยจบเลย
ป้อมกลางวิ่งเลยเร็ว
จะแตก
ไม่ไม่ไปกลางก่อนเพื่อนเกิดทันเพื่อนเกิดทันสิบห้าวิ เข้าเลยเข้าเลย
โอ้ยอย่างนี้
เร็ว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 
เลยโอกาสสุดท้ายแล้ว
เร็ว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 
เปลี่ยนของ ซีเรียลตีเร็ว
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เข้ามาตีเข้ามาตีเข้ามาตี
ตีตีเร็วตีเร็วตีเร็ว
เข้ามาตีเออชนะแล้ว
นี่
ซีเรียล ของมัน
โอ้ย
ไหนสุดท้ายก็ไม่แพ้เห็นไหมล่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันครับผมไปกินข้าวแล้ว
ครับทานข้าวไม่อร่อยครับ
ครับผม
ลุ้นตัวโก่งเลยอ่ะ
แครี่ แครี่เน็ตปิง
เน็ตสูงสลาย
เออศูนย์สลายจริง
โอ้โห อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เชียวไม่คนลุกมาก
อะไรเนี่ยลิกเตอร์เม็ด
ที่
เม็ดฟ้าเดียวฟ้าฟ้าหยานเม็ดเขียว
ที่ดูของซีเนียลก่อนว่าตีป้อมเร็วมาก
คนคนที่เอื้อมถึงแรงแรงซูก็จะชินชิน
มีน่าเล่นเป็นทีมมากอ่ะ
เม็ดส้ม เม็ดส้มทั้งที่เคยเจอก่อนกับรุ่นพี่เขา
ตึงแค่ไหนอ่ะ